ไปแล้วบ่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มาซะเย็นเลย เรียบร้อยแล้วครับ ครับ
ระวังฝนตกเดินมาแล้ว
<laughs> พายุ พายุ พายุฤดูร้อนครับ มาอำเภอครับพี่น้อง มาจดทะเบียนสมรสใหม่ครับ เป็นจั่งใดครับ ผู้ใดทะเบียนสมรสคือยัง ยิ้มเป๊อะยิ้มเปื่อย
ผู้ละคน
ครับ มาทำพิธีจดทะเบียนสมรส
แต่ก่อนคืองามแท้
รอบ 2 ครับ ถ่ายบัตรใหม่พร้อมครับ เพิ่นอยากใส่นางซะแล้ว ก็เลยพามาเปลี่ยนนะครับ โอ้ ครับ อันนี้คือบรรยากาศอยู่ที่ว่าการอำเภอนะครับ ไป มาอำเภอก็มาแต่บ่าย 3 แล้วครับ มาช้าจักหน่อยนะครับ ก็เลยเสร็จช้านะครับ ตอนนี้จักโมงแล้วนี่ แม่นสิ 4 โมงแล้วครับ อ๋อ 3 โมงครึ่งนะครับ ได้นางสาว โอ้ นางสมใจแล้ว
สมใจแล้ว
ดีใจบ่ครับ
ดีใจค่ะ
<laughs> เอามีแต่ว่าดีใจได้ใส่นางสาว อันนี้ดีใจได้ใส่นางครับ ย้ายบ้านเลขที่เรียบร้อยนะครับ
เพิ่นอยากให้ไปอยู่นำ
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ พ้อกันแบบสั้นๆ เดี๋ยวไปพ้อกับน้องเนตตามื้อแลงนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ปุ้นปุ้น
บุญปุ เสียเงินบ่ครับ
ไม่เสีย
ไม่มีค่าธรรมเนียมเนาะ
จ้า
ขอบคุณที่ว่าการอำเภอด้วยครับ
เราต้องใช้ให้ครบไง เด็กหญิง นางสาว แล้วก็นาง
โอ้ ครับ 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 ครบแล้ว
จ้า
ภูมิใจหลาย
ภูมิใจหลายค่ะ
สวัสดีครับ